สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cherry Blossa นะคะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม The Sims FreePlay นะคะ วันนี้ค่ะรีจะมาต่อเควสหลักกันเลยนะคะ เควสหลักตัวที่แล้วเนี่ยรีทำเควสแต่งงานไปเนาะ ตัวนี้มันเป็นเควสหลักตัวที่ต่อกันก็คือเควสนี้นั่นเอง เควสมีชื่อว่า Two and a Half Sim นะคะ ก็เป็นเควสที่ทำให้เราสามารถมีลูกได้นะคะ ใครที่อยากมีลูกนะคะ ก็ต้องผ่านเควสหลักตัวนี้ซะก่อนนะคะ โอเคปะไม่เสียเวลานะคะ ไปเริ่มกับข้อแรกของเควสมีลูกกันเลยค่ะ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า be nice to sim นะคะ ก็คือให้ซิมคุยกัน เดี๋ยวรี่จะเข้าไปที่บ้านก่อนเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้รี่เข้ามาในบ้านของไข่ดาวแล้วก็ไข่ต้มนะคะ เป็นคู่แต่งงานข้าวใหม่ปลามันของเรานี่เอง รี่ก็จะให้ซิมนะคะ กดที่ซิมอีกคนนึง แล้วก็ให้เลือก be nice นะคะ ข้อนี้ ที่รักคะ อยากมีลูกไหมคะ อืม ก็ดีนะที่รัก เราจะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกันสักทีอะ โอเค คุยกันเสร็จแล้วนะคะ ไปดูข้อถัดไป ข้อถัดไปเนี่ยเขาให้เราเพิ่มห้องอะค่ะ เราก็ต้องออกมาที่นี่เลย แล้วก็เลือกตรงรูมค่ะ ปึ๊บ ข้อนี้เนี่ยเราสามารถขยายห้องออกมาได้ หรือว่าจะสร้างห้องใหม่ก็ได้นะคะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค พอขยายห้องเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้ ข้อถัดไปเนี่ยให้เราเนี่ยใช้เงินจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ซิมโมเลียนนะคะ ในการซื้อวอลเปเปอร์หรือว่าพื้นห้องนะคะ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะคะ โอเค เอาเป็นพื้นห้องละกัน นี่ก็จะเข้ามาที่ฟลอร์นะคะ ปึ๊บ แล้วก็เอานี้ละกันเนาะ นี่ก็จะปูมาที่ตรงนี้สีแดง เรียบร้อยค่ะ ต้องให้เกิน สี่ร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ ผ่านแล้วค่ะ ข้อนี้เราต้องไปกดที่ magazine ค่ะ นิตยสารเนาะ ถ้าไม่มีนะคะ เราต้องซื้อมาก่อน เราก็เข้ามานี่เลย มันจะอยู่ที่หมวด living room ค่ะ ที่เป็นรูปโซฟานะคะ นี่เลย magazine คืออันนี้ หกร้อย ชึบ เรียบร้อยค่ะ พอซื้อมาวางแล้ว เราก็กดที่นิตยสารเลย แล้วเราก็เลือกคำสั่งอันนี้นะคะ ดูสิวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ ไป ข้อนี้ไปทำกาแฟนะคะ เราก็จะกดที่เครื่องทำกาแฟเลย แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ Double Shot นะคะ ฉันรู้สึกง่วงแต่ว่ายังไม่อยากนอนเลยอะ ดื่มกาแฟสักแก้วละกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดไปบอกว่าให้ไปดูด็อกเตอร์คอตนะคะ เราต้องไปกดที่ทีวีค่ะ แล้วเราก็เลือกคำสั่งนี้ Watch ด็อกเตอร์ Cot ค่ะ อุ้ยมีแต่เครื่องบินน่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราไปสร้าง Children's Store นะคะ ซึ่งมันจะต้องอยู่ที่ใจกลางเมืองนะคะ เราก็ต้องออกไปที่นอกเมือง นี่ค่ะ มาที่ใจกลางเมืองแล้ว แล้วเราก็จะมาที่นี่นะคะ ร้าน Children's Store จะเป็นที่นี่นะคะ กดไปเลย เงื่อนไขเขาจะมีบอกว่าใช้เวลาในการสร้างร้านเนี่ย หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีค่ะ ใช้เงิน เจ็ จ็ดพันห้าร้อย Simoleon นะคะ แล้วก็มีซิมไม่ต่ำกว่า หก คนสร้างเลยค่ะ ของรี่ซิมไม่พอนะคะ แต่ว่ามันสามารถ unlock ได้โดยการใช้เพจค่ะ ก็ unlock ไปเลย ปิ้งปอง เสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ ผ่านแล้วจ้า ข้อถัดไปบอกว่าให้ซื้อเปลค่ะ เปลเด็กนะคะ เราก็เข้าไปที่ร้าน Children's Store ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จนะคะ แล้วเราก็เลือกเปลเลย เราชอบอันไหนซื้อมาเลยค่ะ ที่เป็นเปลนะคะ รี่ขอซื้ออันนี้ละกันสีชมพูปุ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้เรามีลูกแล้วค่ะ add a baby นะคะ เราก็ต้องเข้าไปที่บ้านของซิมคู่แต่งงานนะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเป็นบ้านของซิมที่แต่งงานกันแล้วเป็นสามีภรรยากันนะคะ เราก็เอาเปลที่ซื้อมาออกมาวางนะคะ อยู่ใน inventory นะคะ ในกระเป๋า นี่ปึ๊บ เอาเปลออกมาวางเรียบร้อยแล้ว นี่มันก็จะมีรูปบวกคนที่เปลนะคะ กดไปเลย แล้วก็ให้เลือก add a baby ตรงนี้เลยราคาฟรี อ่า อันนี้ก็จะใช้เวลาหนึ่งวันนะคะ ในการที่เด็กจะเกิดมาลืมตาดูโลกค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้ว เด็กพร้อมที่จะลืมตาแล้ว ฟึบ นี่ค่ะ เราก็สามารถตั้งชื่อเลือกเพศ แล้วก็แต่งตัวให้หนูน้อยทารกของเราได้นะคะ เบบีน้อยเอาเป็นเพศอะไรดี เอาเป็นผู้หญิงละกัน น้องไข่ตุ๋นเรียบร้อยค่ะ พอเรามีลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เควสตัวนี้ผ่านแล้วจ้า สำเร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยไม่ยากเลย ไป อันนี้เป็นเควสตัวถัดไปนะคะ ต่อจากเควสมีลูก ก็เดี๋ยวเควสตัวเนี้ยเราเอาไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เบบีน้อยน่ารักมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่ตุ๋นนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
โอเคค่ะ เราก็มีสมาชิกใหม่มาเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ทำตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้รีด้วยนะคะ เดี๋ยวรีต้องขอตัวไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย